ใครมา คนละถุงละถุง
แจก
แจกดีกว่า
สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับเจ้าตะโกหนูนะครับต้นนี้เป็นตะโกหนูตอเดิมๆเลยนะเป็นทรงก็คือครบครันแล้วล่ะนะครับ มีกิ่งซ้ายมีขวานะครับมีหลัง นะครับมีหน้ามียอดก็คือจบเลยนะครับไม้พวกนี้ก็ฟอร์มแบบเกือบ 100% นะเกือบ 100% แล้ว นะก็มีอาจจะมีเรื่องของการทำรายละเอียดเล็กๆนะครับเข้าลวด นะครับเข้าลวดรายละเอียดเล็กๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ ได้เคยเข้าลวดรายละเอียดเนี่ยคือ ต้องริดใบออกนะครับริดใบออกให้เห็นกิ่ง นะครับแล้วก็ ถึงจะเข้าลวดเล็กๆได้นะครับก็นั่งทำกันเพลินๆนะครับก็เป็นวันเหมือนกันนะครับกว่าจะทำรายละเอียดเล็กๆให้มีซ้ายมีขวานะครับนั่นคือเรื่องของการเข้าลวดรายละเอียดเล็กๆนะครับอาจจะใช้ถึงขนาดเบอร์ เล็กอ่ะเบอร์ 1อย่างเงี้ยครับบางกิ่งเล็กๆมากก็แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกิ่ง ตะโกหนูกิ่งขนาดนี้ นะขนาด ใหญ่เล็กกว่าก้านไม้ขีดหน่อยนึงเนี่ยก็ประมาณเบอร์หนึ่งนะครับประมาณเบอร์หนึ่ง สำหรับตะโกหนูต้นนี้เป็นไม้จบนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะเป็นเจ้าของหรือครอบครองเจ้าตะโกหนูตอเดิมนะครับตอเดิมตอแท้เลยเป็นตะโกหนูตอแท้เลยถ้าสนใจอยากจะเป็นเจ้าของแล้วก็ อยากจะครอบครองเจ้าต้นนี้นะครับเอาเก็บเอาไว้ดูสักต้นหนึ่งนะครับสวยๆ นะครับติดต่อถามผมได้นะครับก็ติดต่อถามกันนะครับว่าจะส่งที่ไหนจะอะไรยังไงนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับก็ 0887989771 นะครับไลน์ก็พิมพ์ปุ๊บมันก็เด้งเข้าไปในไลน์เลยหรือจะโทรติดต่อโดยตรงก็ได้แต่ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าต้นนี้ราคาแรงนะครับแรง ราคาแรงไม่อยากบอกตรงนี้ <laughs> แต่ราคาบอกเลยว่าแรงซีดนะครับเพื่อนๆ ต้นนี้ถ้าได้บอกราคาไปก็จะซีดอะ ราคาแรงอยู่ พอสมควรเป็นตะโกหนูแท้นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจตะโกหนูสวยๆนะครับราคาดีๆ นะครับแรงๆเก็บไว้สักต้นหนึ่งก็อย่าลืมสอบถามกันได้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ